วันนี้ไม่มีคนนะเฮ้ยแบบไม่มีใครเห็นว่าพี่หลุนเต้นอย่างนั้นอย่างนี้นะเฮ้ยวันนี้พี่หลุนจะมาเต้นเพลงว่า ถึงใจเป็นห่วงไหม เอ๊ะ
สวัสดีครับผมเด็กคนจนนะครับก็ชอบคลิปกดไลค์กดแชร์แล้ว
กดติดตาม
ด้วยนะ
ก็ทำคลิป
เป็นมันนะครับ
คลิปแบบว่า
ไม่ตลกหรอกเป็นมันก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์เนาะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่รุ่นแบบหยุดปิดตลาดไงแบบมาพักเหนื่อยนะเว้ยวันนี้พี่รุ่นจะมาอาบน้องน้ำน้องเนาะอาจารย์จ๋าพูดคุยเล่าเนาะมาอาบน้ำน้องเนาะนี่พี่เต้อันนี้รถเราขับมาจากตลาดไทยนะครับ100 กิโลนะ เดี๋ยวพี่รุ่นก็จะรีวิวให้ดู โน่ อันนี้รถขับมาจากตลาดไทย2 คันนะครับไกลมากเลยพี่รุ่นก็ไม่เคยขับนะเลยแบบ อยากอาบน้ำน้องเขาจริงๆนะ นี่ไงพี่แมน ได้อาบน้ำน้องนะครับ อันนี้ก็น้องสานะครับ
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุดเองฉันคิดถึงเธอที่สุดเลยตอนนี้ลมมันหนาวอากาศเย็น
คือตลาดปิดก็แบบมาพักใจตัวเองนะเลยแบบจะมาอาบน้ำหนองเลย จะโตนลงไปนะ
ฉันกลัวว่าใครเธออาจเป็น
ลอยนะ พี่เต้นะครับทุกคน ไกลมากเลยอยุธยานะ ตลาดปิดก็เลยแบบมาพักใจตัวเองเลยแบบ มาเล่นแบบเที่ยวทุ่งนาว่าอะไรวะ มาแค่3 คนเพื่อนๆมันกลับบ้านหมด ช้างเดี๋ยวมันอยู่ข้างในครับทุกคนมันอยู่ป่าครับ ถ้าใครตาดีอาจจะเห็นนะเว้ย แล้วผมจะไปถ่ายให้ดู
กูยังบ่เห็นกูตอนนี้
นี่มาเอาบักเดือเนาะพวกบักเดือ
เขาผูกโซ่เนาะ
ก็หมักเดือแต่บ่มีหมาก มีอีกหมาก
นี่
เบิ่งม่วงนี่
นี่ม่วงวะ คือตลาดเยอะแยะมะม่วงอ่ะคือไม่รู้ว่าเราจะมากินทำไมอยู่ตรงนี้ คือเด็กตลาดไทยเฮ้ยมาเที่ยวทุ่งนาเฮ้ย เด็กตลาดไทยเด็กกรุงเทพมาเที่ยวทุ่งนานะครับ <laughs> ว้ายหรือว่าเป็นซาจีนนี่เนาะ บรรยากาศชิวๆนะเฮ้ยแบบตลาดมันปิดเราก็แบบมารักษาสุขภาพพวกเราเนอะออกมาทุ่งให้ทุ่งนา กกบักม่วงบักขามเยอะแยะนะอยู่ในตลาดเยอะแยะมึงไม่กินเนาะมึงลำบากจังเลยเนาะ อ๋อ เนี่ยมึงสั่งเลย
What the fuck?
วันนี้ไม่มีคนนะเฮ้ยแบบไม่มีใครเห็นว่าพี่หลุนเต้นอย่างนั้นอย่างนี้นะเฮ้ยวันนี้พี่หลุนจะมาเต้นเพลงว่า อันนี้ก็คนดังนะครับ พี่เต้ อภิพัฒน์ ว้าย หาแต่ຕົວະລູກເຂົາແຕ່ລະມື້ເຈົ້າ ມັນເດີ ຍົກມືແດ່ ຫາຕົວະລູກເຂົາແຕ່ລະມື້ແດ່ບໍ່ນີ້ ຕົວະແຄ່ນີ້ຕີສີ່ເຂົານຳ ມັນຕີລະມັນບໍ່ດີ. อันนี้ก็พี่แมนนะครับ โอ้ อีสาน อีสานมาแล้วเนาะ ขึ้นกับมะขาม เก็บมะขามกันทุกคนเนาะ เห็นป่ะ ช้างครับทุกคน ช้างจริงๆ นะครับ เข้าใจปะ โอ้ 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 ช้างจริงๆ นะครับทุกคน พี่หลุนไปก่อนนะ ช้างจริงๆ โอ้ เห็นปะ อะไร อันตรายห้ามเข้า เห็นบ่ ผมรักทุกคนขนาดไหน เห็นปะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ ไปก่อน บ๊ายบาย What the fuck? เหตุผลที่ผมมาอยุธยาเว้ย รู้ปะ เหตุผลอะไร ก็ผมอยากอาบน้องๆ อ่ะ อยากอาบน้ำน้องสาวนะครับ นี่พี่แมนนะครับ ซักแล้วครับ แล้วผมก็จะปีนร่างกายให้ทุกคนดูนะครับ พี่เต้ พี่เต้ โอ้ พี่เต้โซได้นะตี เราจะปะกางเกงนะเว้ย ภาษาจีนเนี่ยเนาะ แกะสมชนิดป่ะตัว
โอ้ย ผมไปสมชนิด
เข้าสมชนิดแต่เข้า
มีเท่าอะ
มันเลอ อันนั้นก็พี่เต้นะครับ ทุกคนเห็นปะ อันนั้นก็พี่เต้กับพี่แมนนะครับ และพี่ดุลจะไปลอยตรงนั้นนะครับ และพี่ดุลตั้งกล้องไว้ก่อน
โคตรเย็นเลยครับ
โคตรเย็นเลยครับ อ๋อ ไอ้พี่ดุลจะโดดน้ำให้ทุกคนดูนะครับ ว้าย ทุกคน วู้ มันเลอ ทุกคนเห็นผมเปล่า ผมยกมือขึ้นทุกคน
ฉันยังจำเรื่องดีตอนที่เรานั้นผ่านเรื่องเลวร้ายด้วยกัน นึกถึงตอนที่เรียนแล้วเราทะเลาะกัน ฉันยังจำไม่จาง โอ้เพื่อนเอ๋ย ไปอยู่ไหน ช่วยส่งข้อความมาทีได้ไหม มันอาจจะเป็นวันสุดท้ายที่มึงและกูบอกว่าสาย คำว่าเพื่อนมันอยู่ในใจ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ขอบคุณที่ร่วมสร้างกันมา ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็คิดถึงตลอด ก็ยังคิดถึง
พี่หลุนยังมานะ เห็นสัตว์มันยังมัน น้ำโคตรลึกเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปก่อนนะครับ ไปก่อน บ๊ายบาย วู้